ปลูกมะยม ปลูกมะยมที่ซิดนีย์นะคะ ปลูกมะยมที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วปลูกในกระถางด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆ <laughs> แบบนี้มันใช่ไหมอ่ะ มันออกดอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันจะติดลูกไหมคะเนี่ย มันจะติดลูกให้เจี๊ยบกินไหมคะ ดีใจจังเลยค่ะ มะยมออกดอกแล้ว นี่นะคะ เป็นดอกเหลืองๆอย่างนี้ พี่ๆเห็นกันไหมคะ นี่นะคะ มีทุกกิ่งเลยค่ะ กิ่งนี้ก็มีแต่มีไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่กิ่งนี้ก็มีค่ะ กิ่งนั้นก็มีด้วยค่ะ เจี๊ยบหวังว่าจะได้กินมะยมนะคะ มะยมสดๆเลยนะคะ แบบนี้ มันไม่มีทุกกิ่งนะคะ มันไม่มีทุกกิ่ง มันไม่มีทุกอันนะคะ แต่มันก็มีเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เห็นไหมคะพี่ ไอ้กิ่งเนี้ยเยอะมาก จับตรงไหนอะ แล้วนิ้วเจี๊ยบอยู่ตรงไหน นิ้วเจี๊ยบอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ดอกเยอะมาก ดอกเหลืองๆค่ะ เจี๊ยบหวังว่ามันคงไม่ตกนะคะ แต่เจี๊ยบก็ปลูกอย่างอื่นด้วยนะคะ เจี๊ยบก็ปลูกว่านหางจระเข้ด้วย นี่นะคะ ต้นหางว่านจระเข้ เราเจี๊ยบก็ปลูกพริกกินเองด้วยนะคะ ปลูกพริกกินเองด้วย แล้วก็ปลูกดอกไม้สวยงามนะคะ แล้วพริกที่มันตกเจี๊ยบก็มาตากแดดแล้วจะไปปลูกใหม่ เราเจี๊ยบก็ปลูกตะไคร้ด้วยนะคะ ปลูกตะไคร้ด้วย ปลูกใบโหระพานะคะ แล้วก็ไปซื้อต้นมะกรูดมาปลูกนะคะ นี่นะคะ แตกดีด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกต้นกะเพราค่ะ แล้วก็ปลูกต้นใบแมงลัก แล้วก็ปลูกผักกาดค่ะ มันขึ้น2กอ เขาเล็กๆ ต่อต้นไอ้หอมแดงมันไม่ติดค่ะ แล้วก็ปลูกไอ้นี่นะคะ ใบคารีลีฟนะคะ ไปก่อนนะคะ นี่นะคะ สวนเล็กๆน้อยๆ สร้างพออยู่พอกินนะคะ ขอบคุณค่ะ